ข้อใดไม่ได้เกิดจากพายุสุริยะนะ พายุสุริยะเนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ลมนะ มัน มันไม่ใช่พายุแบบที่เกิดขึ้นบนโลกเนาะ มันเป็นกลุ่มของอนุภาคพลังงานสูงนะที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเขาปล่อยออกมา ซึ่งปกติเขาก็ปล่อยออกมาอยู่แล้ว ถ้ามันมีระดับความรุนแรงที่ต่ำหน่อย เราจะเรียกมันว่าลมสุริยะ นะ มันคืออันเดียวกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ตรงผิวดวงอาทิตย์นะ มันมีการระเบิดรุนแรง แล้วมันมีการ eject พวกเอ่ออนุภาคพลังงานสูงออกมาเยอะกว่าปกติ เราก็จะเรียกเขาว่าพายุสุริยะเนาะ ก็ solar storm อันนี้เป็น solar wind นะ เราทำความเข้าใจคำศัพท์ก่อน แต่จริงๆแล้วมันคืออนุภาคประเภทเดียวกัน เป็น storm อ่ะ โอเค ทีนี้ อ่า ไอตัวพายุสุริยะนี้นะคะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรเคลื่อนที่คือแผ่เนาะ แผ่ แผ่ออกจากดวงอาทิตย์นะทุกทิศทาง ทีนี้มันก็ต้องแผ่มาถึงโลกอยู่แล้วนะ ทีนี้โลกเราเนี่ยจะมีเกราะ ป้องกันไออนุภาคพลังงานสูงพวกนี้นะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นสนามแม่เหล็กโลกนะ ตัวสนามแม่เหล็กโลกจะเป็นตัวป้องกัน เวลาที่อนุภาคพลังงานสูงมันเคลื่อนที่มาเจอสนามแม่เหล็กโลกนะ มันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าออโรรานะ หรือแสงเหนือแสงใต้ขึ้น อ่า จากการที่ไออนุภาคจากดวงอาทิตย์ อภิวาทรูปให้ดูละกัน สมมติเป็นดวงอาทิตย์ เป็นโลก โลกเรามีสนามแม่เหล็กปึ๊บ เป็นอย่างนี้ละกันว่านี้อ่ะ เหมือนเป็นแท่งแม่เหล็ก แล้วก็อนุภาคพลังงานสูงต่างๆอ่ะ solar storm solar wind เคลื่อนที่มาปุ๊บ ใช่ไหม ไอ้อนุภาคพวกนี้ค่ะ บางส่วนเนี่ย มันเจอสนามแม่เหล็กใช่ไหม มันก็จะเบี่ยงออก เบี่ยงหนี นะ แต่มันจะมีบางส่วนค่ะ ที่หลุดลอดเข้ามา ไอ้ส่วนที่หลุดลอดเข้ามาเนี่ย พอมันมาเจอกับโมเลกุลของแก๊สที่เป็นองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศเนี่ย มันก็จะเกิดการชนกันนะ มีการถ่ายเทพลังงาน การเกิดการชนกันขึ้น ไอ้ตัวแก๊สที่เป็นองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศพวกเนี้ย มันก็จะมีการคายความร้อนออกมาในรูปของสเปกตรัม มันก็จะทำให้เราเห็นว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมันมีแสงเป็นสีๆเนี่ยเกิดขึ้น จริงๆแล้วมันเกิดจากการคายพลังงานของโมเลกุลแก๊สนะในบรรยากาศนะ เนื่องจากการเข้ามาชนของอนุภาคพลังงานสูงพวกนี้เนาะ เกิดเป็นปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้ขึ้นนะ หรือที่เราเรียกว่าออโรรานะ ซึ่งปรากฏการณ์พวกนี้เราจะเจอมากในบริเวณที่เป็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะ เพราะว่าตรงนี้สนามแม่เหล็กนะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันสามารถดึง อนุภาคพวกเนี้ย นะมากระจุกอยู่ตรงขั้วโลกเนี่ยได้มากกว่าตรงบริเวณที่เป็นเส้นศูนย์สูตรนะความเข้มนะเกิดจากเรื่องความเข้มของสนามแม่เหล็กเนาะเราก็เลยสังเกตเห็นที่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ได้มากกว่าบริเวณที่เป็นเส้นศูนย์สูตรเนาะเพราะฉะนั้นเกี่ยวนะเกี่ยว ออโรราเกิดจากพายุสุริยะ ขอไข่วงจรอิเล็กทรอนิกส์ดาวเทียมเสียหายนะซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวนะเพราะว่าอนุภาคพลังงานสูงพวกนี้พอเคลื่อนที่มาเจอพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการถ่ายเทพลังงานขึ้นนะคือมันก็จะถ่ายเทพลังงานจากอนุภาคพลังงานสูงใช่ไหมมาที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้กระแสไฟนะในอุปกรณ์พวกนี้มันอาจจะเกินได้ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าภายในอุปกรณ์เนี่ยมันเกิดขัดข้องหรือว่ามีแบบพวกแบบวงจรขาดอะไรอย่างนี้ได้นะก็เกี่ยวเหมือนกัน คอควายฝนดาวตกอันนี้ไม่เกี่ยวนะฝนดาวตกเนี่ยมันเกิดจากการที่โลกเราเนี่ยโคจรนะเข้าไปในกลุ่มที่เป็นสะเก็ดดาวซึ่งสะเก็ดดาวเนี่ยมันอาจจะเป็นเศษหลงเหลือจากพวกดาวหางอะไรเงี้ยหรือว่าเศษเหลือดาวเคราะห์น้อยฝุ่นหนาๆที่อยู่ในระบบสุริยะเองพอโลกเราโคจรเข้าไปในกลุ่มเนี้ยไอ้กลุ่มนี้จริงๆมันอยู่มันอยู่กับที่ใช่ไหมอ่ะสมมติพี่วาดรูปแล้วกัน มีสะเก็ดดาวอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเกิดจากการทิ้งเศษเหลือของดาวหางอะไรต่างๆแล้วพอดีว่าวงโคจรของโลกเรามันตัดผ่านพอดีพอโลกเราเคลื่อนที่ ผ่านเข้าไป มันก็จะทำให้ไอ้เศษสะเก็ดดาวพวกนี้มัน ฝ่าชั้นบรรยากาศเข้ามาโดยอัตโนมัติค่ะแล้วมันเป็นกลุ่มเนาะเพราะฉะนั้นเวลามันฝ่าเข้ามาก็จะฝ่าเข้ามาทีเดียวเยอะๆเราก็เลยเห็นมันเหมือนเป็นกลุ่มของดาวตกนะซึ่งเราเรียกว่าฝนดาวตกไม่เกี่ยวกับเรื่องพายุสุริยะเลยอันนี้นะข้อนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากพายุสุริยะ แต่เดี๋ยวเราไปดูข้ององูก่อนงองูนะพายุสุริยะทำให้เกิดการติดต่อสื่อสารโดยวิทยุคลื่นสั้นขัดข้องซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการติดต่อสื่อสารของเรานะบนโลกเนี่ยเรามักจะใช้ดาวเทียมสื่อสารเนาะในการเป็นตัวกลางการติดต่อสื่อสารซึ่งดาวเทียมสื่อสารส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรับส่งคลื่นวิทยุนะและดาวเทียมสื่อสารพวกนี้จะอยู่เหนือพื้นโลกนะที่ประมาณที่ความสูงนะ สามหมื่นห้าพัน นะเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรหรือว่าเป็นวงโคจรค้างฟ้า ซึ่งไอ้วงโคจรค้างฟ้าอันเนี้ยมันอยู่นอกสนามแม่เหล็กโลกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยจะไม่สามารถป้องกันดาวเทียมสื่อสารของเราได้ มันก็จะวนลูปกลับไปที่ปัญหานี้ค่ะ ก็คือวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะในดาวเทียมมันอาจจะเสียหายจากการนี้นะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่นะที่มีช่วงของพายุสุริยะเข้ามาหนักๆเนี่ย เออเขาเรียกว่าสถานีบนโลกนี่ก็อาจจะทำการแบบปิดนะปิดการทำงานของดาวเทียมสื่อสารพวกนี้ได้เพื่อป้องกันหรือลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดข้องเกิดขึ้นนะเวลาสมมติเราเปิดดูทีวีหรือถ่ายทอดสดอะไรต่างๆ มันก็จะมีสัญญาณขัดข้องได้บ้างถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะก็เชื่อมต่อกันนะขอไข่กับงองูเนาะเป็นเรื่องเดียวกันนะโอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้นะสรุปแล้ว อันที่ไม่เกี่ยวกับพายุสุริยะเลยก็คือการเกิดฝนดาวตกนั่นเอง